ครับจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูฮะวันนี้ได้เมนูอะไรนะครับ เป็นขาไก่ครับขาไก่นะฮะ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ จะพาเพื่อนๆนะฮะโดยเฉพาะผู้ชายนะครับผู้ชายเน้นผู้ชายนะฮะ วันนี้ผมจะพา มาทำกับแกล้มนะครับ เป็นขาไก่ฮะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าผมจะทำอะไรนะครับ เราได้นะฮะได้ขาไก่มานะครับตีนไก่นั่นแหละครับ แล้วก็เกลือนะเกลือ โรยไปนะฮะ เดี๋ยวจะล้างก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับ ขยำขยำนะ เราจะล้างด้วยน้ำเกลือก่อนได้ล้างด้วยเกลือก่อนนะครับ เพื่อดับคาวนะฮะ ล้างพวกเมือกพวกอะไรที่ติดอยู่ตาม ตีนไก่ออกนะครับ ถ้าเสร็จแล้วผมจะ เอาน้ำส้มสายชูนะครับแช่ จะแช่ทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆสัก10 นาทีหรือ5 นาทีก็ได้นะแช่ทิ้งไว้นะครับ ช่วยได้เยอะครับดับกลิ่นพวกกลิ่นคาวกลิ่นอะไรได้เยอะมากนะฮะ ทำให้ตีนไก่ไม่มีกลิ่นนะครับ แช่น้ำส้มสายชูนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำส้มนะครับเราทิ้งไว้สัก5 นาทีหรือ10 นาทีนะครับ เราก็จะมาล้างให้สะอาดนะครับ นี่เราล้างมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาผ่านะฮะ อันนี้เขาตัดเล็บออกให้เรียบร้อยนะครับที่ร้านเขาทำให้แล้วนะครับ เรามาล้างเสร็จเราก็จะมาผ่าตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เพื่อ เวลาเราหมักนะฮะน้ำหมักมันจะได้ซึมเข้าไปได้นะครับตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะหมักไว้ประมาณโลหนึ่งนะครับ หมักไว้เผื่อ ได้ไปออกทริปกลางเต็นท์นะครับผมอาจจะเอาไปย่างนะฮะเอาไปย่างที่ ลานกลางเต็นท์นะครับ เราก็จะนี่นะจะ ผ่าให้หมดเลยนะครับผ่าให้หมดเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็จะนำตีนไก่มาต้มน้ำนะฮะ ต้มเพื่อ ให้มันนิ่มนะครับให้มันนิ่มไม่เหนียวมากเวลาไปย่างนะครับ ใส่ใบมะกรูดไป ตะไคร้นะครับ ผมก็จะเติมเกลือไปประมาณ1ช้อนชานะครับ ผมจะต้มไปประมาณ10นาทีนะครับ ผมก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องหมักนะครับ วันนี้ผมจะใช้เม็ดผักชีนะครับเม็ดผักชีนะฮะ 2ช้อนชา 3ช้อนชาเพราะว่าวันนี้ ตีนไก่เยอะนะฮะ แล้วก็จะตามด้วยยี่หร่านะฮะยี่หร่านะฮะ2ช้อนชาก็ได้นะครับกะเอานะครับ แล้วก็จะโขลกไปเรื่อยๆ กระเทียมนะเราใช้กระเทียมไทยนะครับ แล้วก็รากผักชีนะฮะ ส่วนพริกไทยวันนี้พริกไทยเม็ดไม่มีนะผมจะใช้พริกไทยป่นนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใส่เยอะๆหน่อยนะฮะ เครื่องหมักนะครับ ตักใส่กระมัง เราได้นะฮะ เครื่องหมักมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาผสมนะครับ มีรสดีนะฮะรสดีลงไป1ช้อนชานะครับ อันนี้เป็นชูรสนะครับผงชูรสผงนัวนะครับ1ช้อนชา น้ำตาลทรายนะครับ1ช้อนชา ใส่ไปก่อนครับเดี๋ยว เราจะชิมดูก่อนถ้า รสชาติยังไม่ได้เราเติมทีหลังได้นะครับ ก็มีผงชูรสรสดีแล้วน้ำตาลนะฮะเสร็จแล้วนะครับ พระเอกของงานนะฮะนี่ฮะเป็นซอสพริกนะครับซอสพริก วันนี้ผมเอารส เผ็ดมากมานะซอสพริกใส่ลงไปเลยครับ กะเอานะฮะกะเอานะครับ ซอสพริกเสร็จแล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาวนะฮะ คนให้เข้ากันนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ในระหว่างนี้เราชิมดูได้นะครับ ขาดเหลือแล้วเราสามารถเติมเพิ่มเติมได้นะครับ ผมว่าจะใส่น้ำตาลอีกนิดนึงดีกว่านะ หวานนิดๆนะครับ ออกหวานนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วผมจะนำเนี่ยนะไก่นะครับที่ต้มไว้นะครับ ลงมาคลุกกับน้ำซอสนะครับ คลุกให้ทั่วนะครับคลุกเคล้าให้ทั่ว เสร็จแล้วผมจะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อยมาย่างกันนะครับ หมักไปก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับเราหมักได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็จะนำมาย่างวันนี้ย่างเป็นเหมือนเดิมครับหม้ออบลมร้อนนะครับ สูตรนี้ไม่ได้ไปจำใครมานะครับสูตรนี้คิดเองนะครับลองทำกินเองนะครับ สึกรสชาติเขา ใช้ได้นะฮะก็เลยลองทำดูนะฮะ ย่างไปสัก20นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ อบไปสักประมาณ10นาทีนะครับผมก็จะมากลับด้านนะครับ อย่างนี้เริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้ว กลับด้านนะฮะกลับด้าน คือเราจะใช้เวลาอบไม่นานย่างไม่นานเพราะว่าไก่เนี่ยเราต้มมาแล้วนะครับ มันก็จะสุกมาส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เวลาเรามาอบหรือมาย่างเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานนะครับ นี่เราก็จะคว่ำหน้ามันลง ตอนแรกเราหงายนะครับนี่จะคว่ำหน้า สูตรนี้เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ รับรองมาไม่ผิดหวังนะครับ จะได้ความหอมของพวกเครื่องเทศครับพวกเม็ดผักชีใบเม็ดผักชีเม็ดยี่หร่านะฮะ กระเทียมรากผักชีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะอบไปอีกประมาณ 5-10 นาทีฮะ นี่ครับ ครับลองเปิดดูนะครับ น่าจะได้เลยนะครับ เหลืองนะครับน่าทานมากนะครับ แล้วมาได้ความฉ่ำของพวกซอสพวกไอ้ น้ำหมักนะฮะ ได้แล้วครับนะจัดใส่จานนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับเป็นนะฮะ แนะนำเลยนะครับเป็นกับแกล้มนะครับ สำหรับผู้ชายนะฮะเข้าครัวนะครับ แก้มเหล้าแก้มเบียร์เนี่ยโอ้โหสุดยอดครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ว่านะผมไม่ได้ไปดูใครมานะทำเองนะคิดเองนะครับ นะครับได้แล้วฮะ ซุปเปอร์ขาไก่นะครับ เขาจะเรียกอะไรอ่ะ อบซอสหรือว่าอะไรดี ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะเดี๋ยวผมนึกชื่อก่อนฮะจะตั้งชื่ออะไรดีนะครับ เดี๋ยวนึกชื่อก่อนว่าเป็น ตีนไก่อบซอสนะฮะน่าจะเป็นตีนไก่อบซอสดีกว่า นะครับ น่าทานไหมครับ เนี่ย มีเบียร์เย็นๆนะครับหรือว่าเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ก็จะเข้ากันมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอร่อยไหมนะครับ เนี่ย มันฉ่ำๆนะฮะ บางคนที่เคยทานเนี่ยเขาบอกมันจะคล้ายๆกับ ไก่เกาหลีนะไก่หมักซอสเกาหลีนะครับ อร่อยมากครับ หอมหอมพวกเม็ดผักชีนะครับ ยี่หร่า แล้วก็ได้กลมกล่อมของพวกซอสพวกอะไร อร่อย อร่อยครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ไม่เหนียวนะกรุบๆ อร่อยมากครับ อร่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ